สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผม นนท์ นาวินอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าจาก สนามรบ เมื่อเช้าพี่น้อง เล่าเรื่องเล่าของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่960สิงห์ขาว ให้พี่น้องได้ฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นเรื่องราวการสู้รบในพื้นที่ เขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ พอช่วงบ่ายพี่น้อง มานั่งรำลึกนึกถึงอดีต นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เลยนึกได้ว่ามีอยู่บางช่วงบางตอนบางเสี้ยวของชีวิตเนี่ย ไม่ได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน คลิปนี้ก็เลยอยากจะเล่า ถามว่ามันสำคัญไหมมันไม่ได้สำคัญอะไรพี่น้อง แต่เล่าเพื่อเป็นบทเรียนเล่าเพื่อให้พี่น้องได้ทราบว่า ข้อมูลข่าวนั้นมีทั้งข่าวลือข่าวลวงข่าวลับ ข่าวที่เป็นจริง ถามว่าทำไมผมจึงหยิบยกเรื่องราวของข่าวขึ้นมาพูดเพราะว่าในช่วงนั้น ที่หมู่บ้านของผมคือ อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาลือว่า นนท์ นาวินปะทะกับกองกำลังฐานเวียดนาม ฐานปฏิบัติการแตก ถูกทหารเวียดนามสังหาร เป็นผีเฝ้าป่าอยู่ที่ชายแดนว่าอย่างนั้น เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นเรื่องจริงพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ช่วงปีพ.ศ. 2529 ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่า กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่965พรานหนุ่มฤทธิไกรเนี่ยได้เคลื่อนกำลัง เข้ามาประจำการทางด้านเนิน300ตำบลดงประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เข้ามาช่วงกลางๆปี 2529 มาด้วยกันหลายกองร้อยพี่น้อง กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่958ก็มากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่921สิงห์ดำก็มา ในระหว่างการเคลื่อนกำลังไปอยู่ที่หน้าแนวเนิน300ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งในขณะนั้นกองกำลังฐานเวียดนามเนี่ยเขาได้ลุก ได้บุกเข้ามาประจำอยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานี เขาขึ้นมาประจำการบนเทือกเขาพนมดงรักพี่น้อง คือเขายึดได้หมดแล้ว แต่ในช่วงปีพ.ศ. 2529 กองบัญชาการกองทัพภาคที่2เขาเปิดยุทธการ D8 แต่ ไม่ใช่ยุทธการใหญ่ เป็น ยุทธการเล็กๆถามว่าทำไมเขาไม่เปิดยุทธการใหญ่เลยทำไมไม่ปราบปรามกวาดล้างทำไมไม่ผลักดันกองกำลังฐานเวียดนามให้ออกจากพื้นที่ประเทศไทยไป ผมเข้าใจว่าในช่วงนั้นนะครับ กองบัญชาการกองทัพภาคที่2แล้วก็กองทัพบกแล้วก็รัฐบาลเนี่ยเขากำลังหารือกัน ว่าจะใช้กำลังจากส่วนไหนเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ หากใช้เฉพาะกำลังฐานพรานจู่โจมชค13ค่ายปักธงชัยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง ใช้ทหารราบ ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่2ซึ่งมีอยู่ในพื้นที่หลายจังหวัดมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้มันต้องอาศัยกำลังหลักจากหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นฐานพรานจู่โจมจากชค13ค่ายปักธงชัย กรมฐานพรานที่26ทหารราบทหารม้าตำรวจตระเวนชายแดน ทหารปืนใหญ่ เครื่องบินรบจากกองทัพอากาศ ผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลหรือว่ากองบัญชาการกองทัพภาคที่2เขาคิดหนักตอนนั้น เพราะว่าในขณะนั้น ผู้นำสูงสุดของทางเวียดนามเนี่ยเขาบอกสามารถเคลื่อนพลเข้ายึดกรุงเทพมหานครของประเทศไทยได้ ภายใน2 ชั่วโมง มันจะเป็นเรื่องราวที่คุยโม้โอ้อวดหรือไม่นั้นตอนนั้นผมไม่ทราบจริงๆพี่น้อง แต่พอเคลื่อนกำลังไปในพื้นที่ กองร้อยข้างเคียง นะครับที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บแนวชายแดนด้านเนิน400เนิน396เนิน500ภูถ้ำเจียแล้วก็อีกหลายๆเนิน ที่มุ่งหน้าไปทางด้าน ทิศตะวันตกของประเทศไทย นะครับเขาเกิดการปะทะกันอย่างหนักพี่น้องในขณะนั้น ฝ่ายทหารไทยเนี่ยก็สู้ คือยิงปะทะปืนใหญ่จากบ้านเก่าขามยิงกึ้มกำกึ้มกับเข้าไปในพื้นที่ แต่ก็ทำได้แค่นั้นพี่น้องเราไม่สามารถเคลื่อนกำลัง เข้าไปวิบัติ ที่บริเวณเนินต่างๆที่กองกำลังทหารเวียดนามเนี่ยเขายึดไว้ได้ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับตัวของผมไหมไม่เกี่ยวครับ แต่ในขณะนั้น มีฐานราบ จากกองกำลังสุรนารีซึ่ง มีคนบ้านเดียวกับผมเนี่ยไปเป็นจ่าไปเป็นนายสิบอยู่ที่ ค่ายสุรนารี แล้วเขามีโอกาสได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ด้วยเช่นกัน เหตุการณ์ในช่วงนั้นมันชุลมุนพี่น้อง ข้อมูลการข่าวข้อมูลกองกำลังฐานเวียดนามปะทะกับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งในความเป็นจริงก็ปะทะกันตลอดพี่น้อง เช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยกองกำลังฐานพรานจู่โจมซึ่งอยู่หน้าแนวสุดเนี่ยปะทะกับกองกำลังฐานเวียดนาม บ่อยมาก มีอยู่วันนึงพี่น้อง วันนั้นเป็นข้อมูลเป็นข่าวใหญ่ มีข้อมูลทางการข่าวแจ้งเข้ามาที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่965พรานหนุ่มฤทธิไกรซึ่งประจำการอยู่บริเวณเนิน300ว่า กองกำลังฐานเวียดนามเคลื่อนกำลังบุกตีทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ทหารพรานสู้ไม่ได้ถอนกำลังถอยออกไป ฝ่ายทหารเวียดนามเนี่ยไม่ลดละ เคลื่อนกำลังติดตามไป จับทหารพรานมาสังหาร เสียชีวิตทุกนาย นี่คือข้อมูลที่ ไปถึงหูของผมซึ่งประจำการอยู่ที่เนิน300ทางด้าน ทิศตะวันออกของประเทศไทยคือติดกับอำเภอนาจรวยนะครับตอนนั้นผมประจำการอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วเรื่องราวเหตุการณ์นี้มันก็ดังอยู่หลายวันพี่น้อง ผมก็พยายามสืบสอบว่ากองร้อยใดที่ถูกกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินเขาตีจนฐานแตก สืบอยู่นานพี่น้อง ไม่มีข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงข่าวนี้มันอาจจะเป็นข่าวลวงข่าวจริงข่าวเท็จประการใดในตอนนั้นผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่า ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่ ตื่นเช้าทุกวันออกลาดตระเวนไปทางทิศใต้บ้างไปทางทิศตะวันตกบ้าง ไปทางทิศตะวันออกบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปภารกิจแต่ละวันไม่เหมือนกัน แต่ข้อมูลการข่าวก็ยังเข้ามาเป็นระยะระยะระยะ นะครับบอกว่าฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยปะทะอยู่เรื่อย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่ามีบางช่วงบางตอน พี่น้องของผมก็คือ อาสาสมัครฐานพราน วัฒนาแก้วประสิทธิ์ เป็นเพื่อนรักกัน เคยประจำการอยู่ในกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่958มาด้วยกัน ถูกทหารเวียดนาม ยิง เสียชีวิตพลีชีพในที่เกิดเหตุ นอกจากอาสาสมัครฐานพรานวัฒนาแก้วประสิทธิ์แล้วก็ยังมี อาสาสมัครฐานพรานภูธรธานสิทธิ์ สังกัดกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่921สิงห์ดำ พลีชีพในพื้นที่การสู้รบด้วย ถามว่าทำไมผมจึงรู้จักกับพี่ภูธรธนสิทธิ์เพราะว่า ผมเคยเข้าไป อยู่ในกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่921สิงห์ดำจึงทำให้ผมคุ้นเคยกับกำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่921สิงห์ดำเช่นกัน ช่วงนั้นข้อมูลที่เข้ามาถึงหูผม มี2รายก็คือมีวัฒนากับพี่ภูธรนะครับ ผมปฏิบัติภารกิจชายแดน อยู่ชายแดนแถบนั้นนะครับ เกือบจะ1ปีนะครับ พอช่วงปลายปีหน่วยเหนือเขาก็ ให้จบภารกิจให้เดินทางกลับไปพักผ่อน เพื่อกลับมา รบใหม่ในยุทธการ D9 เนิน408ช่องบก แต่ในระหว่างที่ผมรับคำสั่งให้เดินทางกลับไปพักที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดพี่น้อง คือเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีไปถึงที่อำเภอหนองกี่เวลามันก็มืดค่ำ รถยนต์รถโดยสารที่ วิ่งระหว่างอำเภอหนองกี่อำเภอลำปลายมาศซึ่งต้องผ่านบ้านของผมเนี่ย มันหมดตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมง วันหนึ่งมีรถวิ่ง 2-3 รอบพี่น้องมี 11 โมงเช้า แล้วก็มี บ่ายโมงแล้วก็มีบ่าย 3 โมง ถนนหรือว่าเส้นทางเข้าบ้านของผมสมัยนั้น ลำบากมากยังเป็นถนน ดินเป็นถนนลูกรัง พอถึงหน้าฝนนี่เข้ายากมากพี่น้องรถไปไม่ถึงหรอก ในวันนั้นผมจำได้ว่าผมไปถึงที่อำเภอหนองกี่ก็ประมาณสัก6 โมงเย็นไม่มีรถพี่น้อง เมื่อไม่มีรถจะทำยังไง สมัยก่อนรถมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่มี พี่น้องประชาชนชาวนั้นเขาไม่มีรถปิกอัพไม่มีอะไรที่จะเดินทางออกจาก หมู่บ้านของผมเนี่ย มาที่อำเภอไม่มีพี่น้อง ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่อำเภอหนองกี่นี่เงียบกริบเลย การค้าการขายไม่เจริญรุ่งเรืองครับพี่น้อง พอไปถึงนะครับก็ไปที่ท่ารถเขาบอกรถออกไปแล้ว ไม่มีอีกแล้วถามว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างมีไหมเขาบอกไม่มีหนองกี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วรถตุ๊กๆล่ะรถตุ๊กๆก็ไม่มีพี่น้อง ผมเลยตัดสินใจว่า ไหนๆก็ไหนๆเพราะไม่ได้เดินทางกลับบ้านมา ประมาณสัก2 ปีแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินพี่น้องรู้ไหมระยะทางเท่าไหร่33 กิโลครับพี่น้อง เดินจากอำเภอหนองกี่ไปที่ ตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย33 กิโลเมตรจากบ้านผมไป ลำปลายมาศก็อีก33 กิโลเมตรเช่นกัน ทำยังไงได้พี่น้องในเมื่อมันไม่มีรถไปคนเดียวไปโดดๆตัดสินใจเดินพี่น้อง การเดินเดินไปเรื่อยนะครับเดินเลยอำเภอหนองกี่ก่อนถึงบ้านเย้ยปราสาท ช่วงนั้นมันเป็นหน้าหนาวด้วยพี่น้อง ประมาณสักเดือนพฤศจิกายนประมาณนี้โอ้โหอากาศหนาวตอนเย็นนี่6 โมงเย็นนี่หนาวมาก เดินไป มองเห็นเขาสุมไฟอยู่ข้างทางก่อนถึงทางเข้าบ้านเย้ยปราสาท ก็เลยแวะผิงไฟสักหน่อยแวะแล้วค่อยเดินทางต่อ จากนั้น ก็เข้าไปนะครับไปนั่งอยู่พักหนึ่งพี่น้อง มีชาวบ้านเขาเดินมาเขาบอกมานั่งอะไรตรงนี้เขาบอกอ๋อผมมาจากชายแดนผมจะกลับไปที่หมู่บ้าน มันไม่มีรถผมหนาวผมเลยมาผิงไฟเขาบอกรู้ไหมไฟที่กำลังลุกไหม้นี่คือ ไฟอะไรเขาไม่ได้เผาถ่านนะเขาบอกว่าอ้าวผมเลยสงสัย ถ้าเขาไม่ได้เผาถ่านแล้วไฟที่เขาจุดอยู่เนี่ยคืออะไรเขาบอกเขาเพิ่งเผาศพ ไฟไหม้ศพเรียบร้อยมันก็เหลือเพียงเถ้าถ่าน ตกใจเลยพี่น้องไปนั่งเฝ้าไอ้เขาเรียกเมรุเผาศพตั้งนาน สมัยก่อนเมรุเผาศพ นะครับเผาที่นาบ้างเผาที่วัดบ้าง ใช้กองฟอนพี่น้องไม่ได้ใช้เมรุใช้กองฟอน เอาฟืนเนี่ยนะครับมากองจากนั้นก็ศพขึ้นวางจากนั้นก็ราดน้ำมันแล้วก็ไฟเผา แค่นี้จบ การฌาปนกิจศพ ของพี่น้องชาวอีสานในสมัยก่อนทำแบบง่ายๆทำแบบนี้พี่น้อง หลังจากทราบว่า ไอ้กองฟอนหรือว่าเตาถ่านที่ผมไปนั่งเฝ้ามันเป็นกองฟอนที่เขาใช้เผาศพผมก็สะดุ้งออกมา ก็เดินทางต่อ เดินไปสักพักพี่น้องปรากฏว่าโชคดีจริงๆวันนั้น มีรถยนต์ของครูท่านหนึ่ง นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่โรงเรียนบ้านห้วยหิน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ขับรถผ่านมาผมก็โบกปรากฏว่าท่านจอดเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่า เป็นรถของอาจารย์ของผมเองนะครับเป็นครูของผมเองท่านก็บอกเอ้าเอ้ยนนท์มาจากไหนวะเองไปเป็นทหารพรานตั้งแต่เมื่อไหร่ถามสารทุกข์สุขดิบกัน จากนั้นคุยกัน พอรถวิ่งไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ก็ไปถึงหมู่บ้านของผมแต่บ้านของอาจารย์เนี่ยก็จะต้องเลยไปอีกประมาณสัก2 กิโลผมก็ลงที่ปากทาง ลงตรงสถานีอนามัยบ้านของผมมีอนามัยครับ พอลงรถปุ๊บสมัยก่อนบ้านของผมเนี่ยถนนหนทางมันยังเป็นป่าหมู่บ้านก็ยังเป็นป่า จะเดินเข้าไปนี่ต้องเป็นทางเล็กๆพี่น้อง แค่คนเดินได้ ไม่ได้เป็นทางรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เป็นทางเปลี่ยนคือต้องเดินเป็นถนนเล็กๆประมาณเนี้ยพี่น้องเดินไป ได้แป๊บเดียว ไปเจอพวกเด็กๆ เขาไปใส่เบ็ดมา พอเขาเห็นผมเขาร้องผีหลอกผีหลอกผีหลอกเขาว่าอย่างนั้นพี่น้องไอ้เราก็เงือกก็คือเตรียมจะวิ่งเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เป็นคนกลัวผีเหมือนกันเสร็จร้อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยน้อง สุยเฝ้าไปใส่นี่ใส่ผีอยู่ใส่ผมก็บอกเขาไปอย่างนี้ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเด็กมันไม่รอพี่น้อง เราก็แปลกใจ พอเดินผ่านไปอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ทางซ้ายมือ นะครับซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านปู่บ้านย่าของผมนั่นแหละแต่มันมืดค่ำชาวบ้านที่นั่นประมาณสัก ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยเขาปิดประตูเขาดับตะเกียงนอนแล้วไฟฟ้าไม่มีพี่น้องสมัยก่อนน้ำประปาไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่มีมีเพียงอนามัยเท่านั้นนะครับที่ ดูดีเป็นสีเป็นสันหน่อย ไว้ดูแลคนเจ็บคนป่วยคนไข้ พอเดินไปถึงบ้านหลังหนึ่งเขาปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บเฮ้ย เขาบอกเป็นผู้ใดนั่นตัวดำๆเขาพูดว่า ใครตัวดำๆเป็นคือประกัน ล้วนบ้านหนูยิวแท้เขาพูดอย่างเงี้ยครับผม คือที่บ้านเขาเรียกผมเรียกล้วน นะครับบอกพี่น้องนะครับ เสร็จเรียบร้อยบางคนก็เรียกผมว่าไอ้ดำเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับ มันคือบักดำลูกไม่ย่อยแท้เขาก็ว่าอย่างนี้ ผมก็พยายาม ป้าป้าเรียก เขาก็ไม่พูดพี่น้องเขาปิดประตูโคมครับแล้วก็เดินเข้าบ้าน ตอนนั้นมันมืดนะครับมืดมากพี่น้องผมก็เดินไปเดินผ่านไปตรงไหนเนี่ยเด็กๆเนี่ยร้องจ้ากเลย บอกว่าผีหลอกผีหลอก ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ หรือว่ามันผีที่ไหนมันจะตามเรามาหรือว่าผีที่บ้านเย้ยประสาทตามมาผมคิดนะพี่น้อง ก็เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไง เสร็จเรียบร้อยเดินไปประมาณสัก เกือบกิโลหนึ่ง ก็ไปถึงบ้านตัวเอง ตอนนั้น แม่ของผมไม่อยู่แม่เนี่ยเดินทางไป ทำงานกับพ่อที่กรุงเทพสมัยก่อนชีวิตครอบครัวของผมเนี่ยอัตคัดขัดสน พ่อแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่ มีตากับยาย ยายเฝ้าบ้านตาเฝ้าบ้านตานี่แก่แล้วอายุ80 ปีแล้วตอนนั้น ก็เดินไปที่หน้าบ้านเอ๊ะบ้านเราทำไมเงียบมองไปทางขวาซึ่งเป็นบ้านลุง นะครับบ้านพี่ชายแม่ปิดไฟเงียบเลย ได้ยินเสียงกุกกักแต่ เรียกบอกลุงลุงเงียบกริบไม่มีเสียงพูดเรียกป้าป้าก็เงียบ เสร็จเรียบร้อยก็เดินไปที่บ้าน คือบ้าน ผมกับบ้านลุงเนี่ยมีถนนผ่ากลางนะครับทางขวานี่เป็นบ้านลุงทางซ้ายนี่เป็นบ้านผมบ้านสมัยก่อนเป็นบันได3ขั้นเท่านั้นพี่น้อง ก็เรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ผมเรียกตาของผมเรียกพ่อใหญ่ คือตาของผมเนี่ยเป็นคนโคราชเป็นคนที่อำเภอท่าช้างจังหวัดนครราชสีมา นะครับอันนั้นคือภูมิลำเนาบ้านแม่ส่วนบ้านพ่อของผมอยู่ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา ในว่าพ่อเนี่ยหรือว่าปู่เนี่ย หอบลูกจูงหลานอพยพมาจากทางฝากฝั่งของประเทศลาวก็ว่าได้ มาได้กับแม่ซึ่งเป็นไทยแท้ไทยโคราช นะครับก็ตะโกนเรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่เรียกอยู่นาน ก็ไม่มีเสียงหือไม่มีเสียงอือ ได้ยินแต่เสียงลอดไล่ฟันออกมาจากลำคอ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะว่าอย่างนั้น ผมงงเอ้าอะไรสู่ที่ชอบที่ชอบอะไรผมยังไม่ตายพ่อใหญ่ผม ยังไม่ตายนี่ผมเอโนนี่ยังไม่ตายพ่อใหญ่ผมกลับมาผมมาจากชายแดน จุดตะเกียงก่อนจุดตะเกียงก่อนผมก็บอกว่าอย่างเงี้ย พักใหญ่พี่น้อง ตาซึ่งแก่แล้วชราแล้วเนี่ยค่อยๆมือสั่น จุดตะเกียงจากนั้นก็ถือตะเกียงไอ้ตะเกียงบ้านเราตะเกียงบ้านนอกเนี่ยยกขึ้น เขาก็มองอ้าว เขาบอก ไอ้นายเอ็งยังไม่ตายนี่ว่างั้น ผมเลยบอกยัง ก็ผมยังไม่ตายใครบอกว่าผมตายเอ้า กับแม่ของเอ็งเนี่ยมีคนมาบอกก็ไอ้ อดุลลูกกำนัน เขามาบอกว่าทหารเวียดนามนี่มัน เขาไปบุกยิงฐานพานจากนั้นเขาก็เห็นว่าเอ็งไปนอนตายอยู่ข้างป่าว่างั้น ภาษาโคราช เขาก็มาบอกแม่เอ็งก็ทำใจแม่เอ็งร้องไห้อยู่3 วัน 3 คืนจากนั้นก็ไปกรุงเทพไปหาพ่อเอ็งแล้วว่าอย่างนั้น ผมซึมเลยพี่น้องซึมเลยในเมื่อว่า ข้อมูลข่าวว่าผมเสียชีวิตทั้งที่ผมช่วงนั้นอยู่ดีมีความสุขแค่เจ็บป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรียเท่านั้นเองพี่น้อง จากนั้นตื่นเช้ามา ผมก็ไปที่บ้านลุงแกชื่อ ลุงนิดป้าเนี่ยชื่อป้าสมก็บอกว่า ลุงมันเป็นจังไหนนี่จังไหนเขาจังว่าผมตายโอ้ยบักทิดดุลลูกกำนันเก่าน่ะนะมันไปเป็นทหารอยู่ โคราช มันกลับมาบ้านมันมาบอกว่า ทหารเวียดนามเขาตีฐานทหารพรานเขาโจมตีจากนั้นฐานทหารพรานมันแตก แตกแล้วฐานพรานก็เลยหนีออกจากฐานปรากฏว่าทหารเวียดนามน่ะเขานำไปเขาไปฆ่า เขาหาอยู่3 มื้อ 3 คืนเขาจึงไปพ้อว่าฐานพรานคนนั้นน่ะตายพ่อเขา พลิกศพขึ้นมาเนี่ย เขาว่ามันเป็นตัว เขาก็เลยมาบอกว่าคนที่ตายน่ะ คือ ทิดล้วนบ้านโนนงิ้ว ลุงเขาว่าอย่างงี้ผมก็ถึงบางอ้อทันทีมิน่า เดินผ่านไปตรงไหนพี่น้องเด็กๆร้องกระจองงอแงเขาว่าผมเป็นผี ทั้งที่ผมยังไม่ตาย เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง จากนั้น อยู่บ้านอีกประมาณสักวันสองวันผมก็เดินทางเข้าไปที่กรุงเทพไปหาแม่พี่น้อง พอไปปุ๊บโอ้ยแม่ร้องห่มร้องไห้เสียใจ พยายามบอกเล่าว่าเขาลือเขาเล่าว่า ผมตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว เขาไม่รู้จะทำยังไงศพก็ไม่ได้กลับมาว่าอย่างนั้น จากนั้นผมก็ อยู่กับแม่ผมเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เดินทางกลับมาที่ค่ายปักธงชัยอีก พอเดินทางกลับมาที่ค่ายปักธงชัยถูกส่งกลับไปที่ เนิน408ช่องบกตามแผนยุทธการ D9 อีก ชีวิตของผมยืนอยู่บนเส้นได้ตลอด เสี่ยงอยู่กับความตายตลอดแต่ไม่ตายสักทีพี่น้องคาดแคล้วอยู่ตลอดทุกยุทธการผมเนี่ยคาดแคล้ว มีพี่น้องหลายคนหลายท่านว่าพี่นนท์น่าจะมีของดีเนาะ มันก็มีพี่น้องมันเป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้ นะครับมันไม่มีเป็นตัวเป็นตน ถึงคราวที่ทุกข์ที่ยากที่ลำบากผมจะคาดแคล้วตลอด ถึงคราวที่อัตคัดขัดสน จะมีผู้ที่นำปัจจัยหรือว่าเงินเนี่ยมาสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จะบอกว่ายังไง มันเป็นเช่นนี้ตลอดมา สมมติพรุ่งนี้ จะใช้เงินอยู่ประมาณสัก 2-3 พัน คิดหนักจะเอาเงินไหนไป ใช้จ่ายในส่วนนี้ วันนี้ หวยออกตกเย็นมาถูกหวยพี่น้องเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับ ผมก็เลย รู้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆมันอาจจะเป็นเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองผมอยู่ก็ได้ผมจึง รอดปลอดภัยมาทุกครั้ง และถึงคราวที่ จำเป็นหรือว่ามีภาวะฉุกเฉินขึ้นมาในชีวิตก็จะรอด นะครับไม่ได้มีอันเป็นไปเหมือนคนอื่นๆถามว่าทำไมผมจึงเดินทางกลับไปที่เนิน408ช่องบก เพราะว่า ผบชก.ท่านจ่าสิบเอกดำริจรดลซึ่ง เคยเป็นผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่965มาก่อนตอนนั้น ท่านได้เลื่อนชั้นยศเป็นร้อยโทดำริจรดล ท่านมีคำสั่งให้เดินทางไปเป็นผบชก.ที่ บริเวณเนิน408ช่องบกส่วนแยกที่16ท่านมองซ้ายมองขวา ไม่รู้จะเอาใครดีไม่รู้จะเอากองร้อยไหนดีไม่รู้จะคัดเลือกกองร้อยไหนดี ในฐานะที่ท่านเคย เป็นผู้บังคับกองร้อย สั่งซ้ายได้สั่งขวาได้กลับหลังหันได้ ท่านก็เลยเลือกเอากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่965พรานหนุ่มฤทธิไกร เดินทางไปปฏิบัติการ ในพื้นที่เนิน408ช่องบก แต่เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณเนิน408ช่องบก ผมได้เล่าไปแล้วหลายตอน เล่ามาถึงตรงนี้ ก็จะสรุปว่า ผมยังไม่ตายนะครับ นนท์ นาวินนั้น ตายยากพี่น้อง เพราะฉะนั้น ข้อมูลทางการข่าวฟังหูไว้หูข่าวนั้น มีข่าวลับ ข่าวรั่ว ข่าวลวง ข่าวเท็จ ข่าวหลอกและข่าวจริง พูดมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง พูดมาถึงตรงนี้ เล่ามาถึงตรงนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฟังแล้วถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ